ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราก็มา ส่งงานก่อน ปีใหม่ครับก่อนหยุดสงกรานต์ครับ นี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าพาเพลินก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ล้างไปด้วยทำงานไปด้วยครับล้างตอนเช้าตอนบ่ายเอาทรายมาลง นี่ก็เป็นทรายผมครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เจ้ายันมานะครับ ไม่รู้รหัสอะไรครับแต่เป็น เทียบเท่าก็เป็น EC 30ครับ เขียนติดอยู่ข้างๆนะครับ <laughs> จริงก็ไม่รู้อะไรมาก ก็มาส่ง ทรายมาลง แคบๆครับ พี่น้องเอ้ย แคบสุดยอดครับ ล้อเปียกคานเลยนะ เดี๋ยวล้อไม่เป็นรอยครับ ทางขวาก็เป็นแบบครับ ติดกับรั้วเลยครับ เราไป ส่งงานแล้วครับส่งงาน พรุ่งนี้ก็พักผ่อนครับตามอัธยาศัยนะ เดี๋ยวเรามาดู รถเล็กดีกว่าวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศดูรถเล็กกันบ้างครับ นี่แหละครับ ก็ ส่งทรายแทบไม่ทันเหมือนกันครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ ไม่ถึงกิโลนะ ไม่ถึงกิโล วิ่งส่งแทบไม่ทันครับวิ่งคันเดียวครับ หาให้ได้นะพี่น้องนะหาให้ อยากได้รถขุด ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่หาให้ได้ครับ แต่ไม่ขายครับคันนี้ไม่ขายเจ้าของไม่ขาย อย่าเสียงดังครับ เล็กพริกขี้หนูครับ ลงรากฐานอยู่นะครับ ก็ ดูแต่ตูดไปก่อนครับออกแดดไม่ได้ครับร้อนครับร้อนจริงๆครับวันนี้ แล้วก็จะมีทีมงานของเขานะครับ มาเคลียร์ทรายออกจากคานให้ลูกค้านะครับ โอ้บริการดีครับเจ้า สำหรับเจ้าพาเพลิน ส่งทรายครับส่งงานแล้วครับนี่ก็หินทรายของผมเองครับ มาลงครับ ก็เป็นคนรู้จักกันนะครับ ไหวไหมครับทราย ช่วงนี้ก็ทรายไม่ค่อยสวยนะครับทรายแดงก็หายากครับ ส่วนมากก็จะเป็นทรายขาวครับ ก็ ระดับคุณปู่อีกรุ่นหนึ่งครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับเจ้าพาเพลินนะก็ มันก็ เทเลอร์ครับ อยู่ข้างนอกนะครับ รุ่นนี้ดีครับแอร์ธรรมชาติครับ ถ้าวันไหนลมไม่พัดนี่ตายเลยครับ ตายยังเขียดเลยครับ <laughs> นี่ก็เป็นดิน ที่ ทีมงานเราได้มาถมไว้นะครับก็ เริ่มตั้งแต่ดินดำเนาะ ดินดำลอกหน้านานะครับ แล้วก็เอาดินแดงลงนะครับ ถมดินนาไว้ประมาณ 4-5 เดือนครับ ตอนถมครั้งแรกก็เท่ากับคานพอดี ตรงคานพอดีครับดูมันยุบครับ ยุบนะก็ เอาดินแดงมาโรยหน้าอีกทีหนึ่งครับ มาดูรถเล็กกันหน่อยครับวันนี้ ทีเด็ดครับทีเด็ดนะ ถ้าไม่มีนี่ตายห่าเลยครับ ไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ยังไงนะ <laughs> มันจะลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าถ่ายครับ เริ่มมาจาก แล้วก็ทรายถมครับทรายถม ก็ขุดหลุมตอนขุดหลุมเสาตอนขุดรากฐานนะครับ ก็ เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับตอนขุดแบบ อู้ นี่ก็ มีน้ำด้วยครับ น้ำดีครับแถวนี้ขุดไปก็เจอเลยครับ ตัวเดินแรงนะครับ นั่นแน่ นั่นแน่ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ทรายพอแล้วนะครับ อะไร อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยก็ นี่ก็ระดับคุณปู่นะครับเพราะว่าคุณปู่ตัวเล็กครับ นี่ พรรคพวกด้วยกันนี่แหละครับก็รู้จักกันมาตั้งแต่ นานแล้วครับรู้จักกันมา เนี่ยนะ เนี่ยทรายยังเหลืออีกเยอะ อยากได้มาครับตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ หากินได้สบายครับ แต่ว่าไม่ค่อยจะมี <laughs> ช่างเท่าไหร่ครับ ช่างที่ทำงานก่อสร้างของผมก็ไม่ค่อยมีครับ นานๆทีก็จะมีครับนี่ก็ อาศัยว่าเป็นเพื่อนพ่อนะครับ เป็นพรรคพวกกับพ่อนะครับ รับนะ ส่วนมากช่างของผมก็จะเป็นพวกตกแต่งครับไม่เน้นรับเป็นหลังนะครับ แต่ว่างานทรายตัวนี้ก็มีให้ตลอดครับงานทรายถมนะครับ ไม่มีก็สรรหามาให้ช่างจนได้ครับ เราก็จะเอาไปสต็อกไว้ที่บ้านนะครับ ราคาเท่าไหร่ชาวบ้านก็สู้ครับ มันไม่มีจริงๆครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ